เย่ไม่เยอะเย่เย่เย่
เฮ้ยไอ้เฮียนี้มาจากไหนเนี่ย
เรียบร้อยของมันพี่ของมันแล้วไปมา
ลงตัดโกดังเฉย โกดังขวาก็มี ไปดิเคม
อะไรของมึง
ลงด้วยเจมส์ลงด้วย
I need to help
เออไปเชียร์อะไรไอ้สัตว์ดูปืน
ไอ้นิดปืนไอ้นิดปืน
จังหวะนี้ตัวใครตัวมันก่อนผมบอกคำเดียว
ไปเปล่าลุยเปล่าโกดัง
โกดังเอาโกดังไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งอยู่วิ่งอยู่
มามามา
มามามา
ตัวเดียวไหมโกดัง
ตัวเดียวตัวเดียว
มันมีสองตัวซ้ายขวาโกดังซ้ายกับขวา
มีซ้ายซ้ายตัวหนึ่ง เอ้ยไม่น็อกอีกโอ้โหควาย
ใจเย็นพี่
มีมีเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองตัวหนึ่งข้างหน้า ไปเลยไปเลยไปเลย สวย
ไว้
โหดเกิน
โอ้โหเป็นงานกว่ายัดเข็มเยอะ
ทำการเพื่อน
สองตัวว่ะ
ป่าไงผมบอกอยู่
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมปาดปาดให้ สวยพี่โอ้
โอ้ยกระสุนเหลือสี่นัดพอดี
ให้ไงล่ะ รอให้ไงล่ะ
กระสุนกูหมดพอดี กระสุนกูหมดพอดี หวุดหวิดนะครับ โอ้เข็มทำอะไรอยู่นู่นนะโอ้โห
อ่ะผมไม่มีปืนเลยพี่ผมวิ่งหาปืนอยู่
ปะปะปะต่อต่อ
อยู่หน้าผมพี่ ตายหนึ่งเหลือเหลือขวาพี่ขวาเจอเจมเจอเจม
โอเค
อยู่หน้าเจมเลย
ก็ไปไปเลยแล้วกัน
อยู่ในห้องเปล่าวะ
ไม่รู้ว่าเห็นเห็นมันยิงตรงนี้อยู่อ่ะ
หลอนละหลอนละอย่างงี้
ไม่ผมเห็นมันยิงอยู่พี่ผมเคยยิงมันนั่นเดียวนะตายเนี่ย อืม
นี่มันยิงกันตายนี่ไง
มันหาย ก็มันเห็นมันเล็งอยู่ไงผมก็เลยว่าเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
ไม่รู้เดา
เดี๋ยวโดนกีตาร์ฟาด เห็นยังยังเห็นกีตาร์เปล่าเพื่อน
เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เย็ดเย็ด
เห็นแล้ว อ่าเฮ้ย
โดนกีตาร์เปล่า
ไม่เอา
<laughs>
ไปเออ
เราติดตาฟาดผมอย่างเดียวเลย
เหลือข้างบนเหรอ
ใช่เหรอบนบนอย่างเดียว
เฮ้ยได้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 มาผมไปไปเลย ตรงมากเลย
เออเออเออน็อกน็อกน็อก
สวย
ก็วิ่งไปเลยสิครับ วิ่งหนีทำไมครับวิ่งหนีทำไมครับยิงแล้วหนีเหรอ
อย่าอย่าอย่าไอ้สัตว์อย่า
อยู่ไหนยังไม่เห็นเลยเนี่ย
อยู่หลังต้นไม้เนี่ยมาผมนะเนี่ย
วิ่งต้นไม้นะพี่สวยพี่ ไม่ต้องมีผมก็ได้มั้ง
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เอาผมพี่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 เอฟสองสี่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
พี่สองสี่เอฟสองสี่
กลางกลางโกดังกลางโกดังกลาง
เนี่ยกำลังเก็บของเพลินเลยพี่บิ๊กอะ
อย่าไปกลัววิ่งวิ่งมาวิ่งมาอย่าไปกลัวเอเดอาเหลือนะเอเดอาเหลือ
เจม พี่บิ๊กเก็บของเพลินๆอยู่เลยเอฟสองสี่ตายเลยพี่อยากคาเลย
ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้
เออสวยพี่สวยสวยสวย ยิงมันพี่มันยิงมันพี่มันสวยพี่ ตัวหนึ่งนะพี่บิ๊กโดนัทแล้วพี่
ตัวนี้น็อกใช่ไหม ซ้ำซ้ำซ้
สวยพี่
ไอ้โกดังมีอีกนะ
มีมันเจ็บนั้นหนึ่งโหมันให้ไปได้ไม่รู้
ขวาขวา
เฮ้ยเราออกไปช่วยเราไปช่วยเราไปช่วยเราไปช่วย
หน้าผมเนี่ย มาแล้ว
ตายแล้วครับ
สวย ตาย
ต้องอย่างนี้ดิวะโหทีมเวิร์ก
โอ้โหมึงไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยผมยิงช่วยตัวหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ
เอ็นเขีย
แต่แค่ไม่ได้คิวเพจเลย
ไม่เห็นเว้ยไม่เห็นไม่นับเว้ยไม่เห็นถือว่าไม่นับ
เอายิงเจ็บเลยยิงเจ็บเลยหน้าพี่บิ๊กเลยถ้าผมไม่มีผมพี่บิ๊กตายบอกคนเดียวอ่ะ
อ้าวพี่มิกตายนะ
ำครับครับ
ไม่ถ้าไม่มีผมพี่บิ๊กตายผมบอกคำเดียวเลย
เออ
ครับ
ผมนี่เป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ยิงช่วยครับ
เป็นผู้ที่ช่วยพี่บิ๊กเลยนะเออไหมเกมเห็นเปล่าเห็นเปล่า
ขอบคุณครับที่ยิงช่วยครับ
ต้องอย่างนี้ดีเห็นไหม
เออตั้งงี้ดิ
อืมไม่ใช่ว่าแต่ผมอ่ะเออผมอาจจะเป็นคนดี
ดียังไงดีที่ทางที่แย่
แย่ทางที่ดี
อ๋อ
สวย
อะไรวะแซวนิดหน่อยไม่ได้เหรอวะ
ได้ได้ได้ เฮ้ยอย่าว่าหมดเมืองนะนี่มาดิ ขัดไม่ดำว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสื้อแดงยิงแม่งเลยสัตว์
อ้าวอ้าวนักเลงว่ะ
ผมไม่มีค่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โดนแย่งตำแหน่งไปแล้ว ขัดไม่ดำสไนเจมเจอเปล่าขอนั้นหนึ่งดี
มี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 
ขอขอขอ
เอาแม็กดำไว้นี่มาแลกเลย แม็กดำธรรมดา
ไม่มีอะไร ก็คือขัดไม่ดำอันหนึ่งอ่ะมีเปล่ามีเหลือเปล่า
ไม่มีไม่เหลือไม่เห็น
เออ ไปหาในศพก็ได้นะเออ
เอออะไรส่งเปาเพื่อน
อืมตรงไหนบ้างเราก็ไม่รู้แม่งศพ พอจะไม่ดำเปล่ามึงอ่ะฮัลโหล
ไม่มีอ่ะ
โอ้อะไรวะขี้เหนียวเกิน ขับรถเล่นแม่งไม่รอใครแล้ว
คูณหกเหลือนะ
เอาเก็บไม่ได้เลย
ได้เลยไปให้
เดี๋ยวเอาลูกสนไปแลก
เป็นไรกระสุนเยอะ
โอเค เฮ้ยไม่ทำไม่มีจริงเดี๋ยวเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหไม่ดำไม่มีจริงๆอ่ะ อืมเหนื่อยนะ
เก็บไปทำงานกรุงเทพเดือนเกี่ยวเปล่าเจ็ดเข็ม
เหนื่อยเลย น่าน่าเล่นอ่ะ
ไม่ได้เอาของ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เอ้า ผมนึกว่าพี่บิ๊กผมอยู่หน้าผม
เคลียร์เคลียร์แล้ว
เชี่ย ผมเห็นพี่บิ๊กอยู่หน้าผมเป็นชื่อผมก็เลยไม่ยิงโอ้
ฮะ
ตัวเดียวเองครับ
เอ่อคุณหกวางไว้นี่นะคุณหก
เย้ยเกือบแล้ว
เอาสามนี่
โอ้แล้วพี่บิ๊กยืนอยู่ตรงหน้ามันพอดีเลยแล้วผมเห็นเป็นชื่อพี่บิ๊กเลยเดินเดินใส่มัน
คุณหกวางไว้นะครับ
โอ้โหอยากหา
รถอยู่ข้างหน้า
โอ้ย พี่บิ๊กพี่บิ๊กแกล้งผมอย่างนี้ได้ได้นะพี่
เรื่องที่ออก
เดี๋ยวไปหารถก่อน
รถอยู่ข้างหน้ามาผมอะ
อ่า โอ้โหอย่างปั่น
ฝั่งนี้มีเปล่าวะเหี้ย
ไม่รู้ว่า ทำไมมันไม่มีเม็กดำกันเลยวะ หรือว่ามีแต่โดนแย่งไปอ่ะ
แย่งไปแล้วพี่เก็บไปหมดแล้วเนี่ย
อืมเหนียวเกิน แล้วมันมีได้ไงวะ โอ้โหโชคดีที่พากันอยู่ใกล้ๆไม่งั้นน่ะ
เกือบแล้วเกือบไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่ได้เล่นใช่
<laughs>
โอ้ แม่งมาไงของมันวะน่ะ
ตัดหน้ารถเหรอครับ <laughs> ทางมาลายนะครับทำไมขับรถเร็วขนาดนี้ครับ เห็นทางมาลาย
เฮ้ย
อะไร
ไปเลยเจมส์ เตรียมปืนตรงไหนวิ่งตรงนั้นเลย
ฮะ
เรียกว่าคนที่มีอะไรทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
อะไรนะ
เป็นเครื่องบินเหรอวะ
เอ๊ะข้างหน้า
รถข้างหลัง อ้าวเหรออ้าวมัน อ้าวเหรอไอ้สัตว์
เออยิงยิงใครยิงใครฮะ
มาแล้ว
เป็นไงวะ เข้าบ้านซ้ายหรือเปล่าเนี่ย
ขี่ไปไหนวะ
บ้านซ้ายหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นวะ เฮ้ยใช่ป่าวะ
สวย ในบ้านใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใช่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 เห็นแล้ว โอ้โหโดนรถชน
ซ้ายซ้ายครับเจมส์ อยู่บ้านเจมส์
โอ้โห
สวย เออหมด น้องสองน้องสองสมกหน่อย
หรอ
แม่งปาดเข้าหัวกูเลยไอ้สัส
เอ้ยผมยิงผมโดนเกาะแตกแตกเลยยิงผมแบบไม่เหลือซากเลยเกาะ ผมไม่ดำพี่พี่บิ๊กพี่นี่ชอบเก็บไม่ดำผม
<laughs>
อีกแล้วไม่เหลือแล้วไม่ดำ
มันไม่มีไง
โอ้ไม่มีได้ไงผมเห็นไอ้นี่พี่เหลืออยู่ อะไรอ่ะ
อะไรมันไม่มี
เห็นทิ้งเห็นทิ้งไม่ขาวเจมแล้วบอกไม่ดำไม่มีดูดิ
<laughs>
ดูคนเราทำอ่ะดูดิ
ก็ไม่มีหมายถึงมันไม่เหลือ
โอ้
ไม่มีเหลือ
ไม่ใช่โอ้อะไรอะรู้ตั้งแต่เมื่อกี้เรียกแล้วแย่งของผมไปหมดแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
ไม่เล่นกันแล้ว
นี่ นี่
มีอ่ะมีอ่ะเอาเอาเอาไหนไหนไหน เฮ้ยไส้นะน่าจะลั่นหัวสักนัดหนึ่งอ่ะ
เอา โอ้โหหมดไงเอาดีนี่นี่ข้างหน้าข้างหน้าหน้าบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวใส่เกาะก่อนเฮ้ยของเยอะแล้วเนี่ยที่เกาะผมเกาะสามดีกว่า
เจนี่ระเบิดไฟเข็ม
เออระเบิดไฟ
เออได้ยินเสียงบนเขาขวานะปะเออ
ไม่ไปอ่ะไม่ไปไม่ไปเลยไม่ไปเลย
ไปบวกไปบวกไปบวก
ผมไม่ไปแล้วน้อยใจแล้ว
งอนพี่เหรอ
เอาเก็บหรือยังเก็บหรือยัง
ไม่มี
พี่มาร์กอะ ตรงพี่มาร์กไงเออ
อ่ะ มันเหลือหรือว่าอะไรพี่
เหลือ พี่เก็บมาตั้งห้าอันน่ะ
<laughs> โอ
ใจเย็น้นะ
ถามหาตั้งนานไม่ยอมบอก
สองคันใช่ไหม
แกล้งกัน แกล้งกันเล่นลงคอ
เข็มขับเพื่อนคันนี้
เฮ้ยจริงอ่ะดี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  ตรงไหนอะ
ได้ยินบ้านนี้ได้ยินบ้านมาร์กสอง
จริงไง ใช่เหรอพี่ เดี๋ยวเราขึ้นเขานะเพื่อน เราขึ้นเขาแล้วก็ปาดซ้ายให้เขาปาดขวาเราซ้ายผมขวา
ขวามาซ้ายแบบขวามาซ้าย
เออขวากับซ้ายขวากับซ้ายขวากับซ้ายรู้จักเป้า
มีเปล่า
ไม่มีโห
ไม่มี
บอกว่าพี่บิ๊กหลอนแล้วข้างหน้าเปล่าพี่บิ๊กบ้านหน้าเปล่า
ไม่เจอ
บ้านหน้าเจ๊บ้านหน้าบ้านหน้าขวามือขวา
ไอ้ยมามาได้มาได้มาได้
บ้านขวาบ้านขวา
มือขวามือ
โอเค โอ้ยไอ้เหี้ยขึ้นผิดทาง
มันยิงโดนกูด้วยนะไอ้สัส จอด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 
น็อกแน่กูบอกไว้ก่อน
เออน็อกแน่
กูนี่แหละน็อกแน่
เฮ้ยชั้นตัดป้ายด้วย
เฮ้ยเจมส์มันลงมาหน้าแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เชี่ยเอ้ยไม่เกือบน็อกไอ้สัตว์
น็อกน็อกน็อกตัดฟ้าน็อก
มีตัวเนียนตัวเนียนนะตัวเนียนนะตายแล้วตาย
ตัวเนียนน็อกแล้วตัวเนียนวอยิงแล้ว
ใช่ใช่
อ่ะแล้วพี่บิ๊กฆ่าใครอ่ะ
ตัวนี้น็อกตัวนี้น็อกอยู่ตัวเดียวในเมืองเนี่ย
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวไป
ตรงมาร์คเลยใช่ไหม
อยู่ตัวเดียว
เดี๋ยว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 
น็อกสองแล้วเหลือเอ้ยน็อกสามแล้วเหลือตัวหนึ่ง
ไปไปไป
ตรงบันไดตรงบันไดตรงบันได บันไดบ้านนี้ ไอ้ยมึงชุบกันแล้วเหรอวะ หัวแตกหัวแตกหัวแตก สอง
มาอยู่
ใครระเบิดใส่กูวะ
เข็มกูแสงเข็ม ระวังแสง
โอ้โห ขึ้นไปเข็มขึ้นไป
<laughs>
ระวังระเบิดนะระวังระเบิด
ผมไม่เห็น
ชั้นสองโอ้โหโดนลงไปโอ้
เอ้า
มันจะซ้ำกูมันซ้ำกูเข็ม
เดี๋ยวผมไม่เจอมันนี่
ตัวผมสร้างมาก อ๋อ
โอ้โห
ตัวผมสร้างมากตัวเดียวเข็ม
สวย
บ้านกูตัวเดียวเอง
ผมต้องชุบอ่ะ
ว้าเสียดายว่ะ
เปิดเปิดประตู
ให้ผมชุบพี่บิ๊กอะ
จุ๊บก่อนสิโอ้โหกูน็อกสอง
เออระเบิด
เอาเก็บแล้วสอง
เอา
เอาไอ้เข็ม
แล้วก็ปล่อยกู
เอาแล้วทิ้งอีก
เอา
ไอ้เหี้ย
เอายังไงอะ
พี่กูมึงจุ๊บแล้วก็เสร็จแล้วเกม
โอ้โห
มันมาแล้วยิงก่อนดิ
โอ
ว้า
้
ไอ้เอาล็อกจัดเลยจะเอายังไง
ไม่มันเหลือสามสี่วิเองไม่จุ๊บให้มันเสร็จ
เอ้ยผม